ต้องมีคนโดนแป้งแล้ววันนี้
สวัสดีครับพวกผมมินนะครับวันนี้ผมจะมาท้าเพื่อนปาโป่งนะครับผมชิงเงินรางวัล5 บาทครับผมเฮ้ยไม่ใช่500 บาทครับผมมาดูกันครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดี มาครับทุกคนได้เวลาเริ่มการแข่งขันชิงเงินรางวัล500 บาทแล้วนะครับผมตอนนี้เพื่อนผมก็มาแล้วครับ
สวัสดีครับ
มาครับ ก็คือผมอธิบายเกมก่อนนะครับ ลูกข้างล่างนะครับมีทั้งหมด5ลูกปาลูกข้างล่าง5ลูกให้แตกให้หมดก่อนครับถึงจะปาลูกที่6ลูกสุดท้ายได้ คนที่ปาลูกที่6ลูกสุดท้ายได้รับรางวัลไปเลยครับผม500 บาทส่วนคนที่แพ้นะครับ โดนแกล้งแน่นอนโดนลงโทษครับผมชมกันเลยครับ เฮ้ยโอ้ย โอ้ย
ชิบหายละ เฮ้ยชิบหายละ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมอสละ
โอ้ย 1 2 3 4 5เอาไปไหนหมดแล้วอ่ะ เฮ้ยตาย โอ้ย เฮ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ย ครับจานแสบเป็นไงครับ โอ้ย โอ้ย อุ้ยบันไลแล้วบันไลแล้วก่อนครับ อย่าได้แล้ว
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ
ครับเรียบร้อยรางวัลหน่อยครับผม เงินรางวัลหน่อยครับเลย บาทครับผม500 บาทครับผม บทลงโทษของคนที่แพ้
A few.
ครับเพื่อนๆตอนนี้มีอีกหนึ่งทีมครับผม มาท้าชิงเงินรางวัล500 บาทกันอีกแล้วครับมาดูกันครับว่าใครจะได้
หนึ่ง สองไป ไอ้ ต้องมีคนโดนแป้งแล้ววันนี้ เฮ้ย
นะโม
เฮ้ย
นี่มันอะไรกันเนี่ยให้ตายเถอะ
เออ ต้องมีคนโดนแป้งแล้ววันนี้
หากชอบกด ไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ
บาย